แล้วนะครับท่านผู้ชมครับกับ SR Smart Car Showroom ครับผม นี่ครับผม Smart Car Showroom ครับผม ซื้อขายแลกเปลี่ยนจำนำจัดไฟแนนซ์ใช้สินเชื่อได้หมดครับ ครบวงจร วันนี้มาเสนอ Toyota Yaris ครับผม รถครอบครัวขนาดเล็กโอเค เริ่มเข้าประเด็นกันเลยครับ สีฟ้าสดใสแม็กสีขาวครับ ตัวนี้มาในเป็นตัวของตัว S Limited นะครับผม ปี 2007 ครับผม สีนี่ โอ้โห คุณผู้หญิงชอบครับ สีสันสวยงาม ครับ สีฟ้าฟ้าน้ำทะเลครับนี่ ใช่ไหม ฟ้าน้ำทะเลสวยงาม ทะเบียน 1342 โอเคครับ เจ้าของทางเต็นท์นี่ได้ ตกแต่งด้วยการใส่แม็กของ Evo เข้าไปครับผม ไม่ใช่แม็ก Evo ของมิซูนะครับ ชื่อแม็ก Evo ครับ ดูสะอาดเลยครับ แม็กขาว รถฟ้า นะครับ ให้ความรู้สึกน่าขับยิ่งขึ้นครับ ยางเดียงนี่ไม่ต้องพูดถึงใหม่เอี่ยมครับผม ให้ความนุ่มนวลถึงจะโหลดมานิดเดียวไม่เยอะ ภายในก็จะเป็น เบาะหนัง จากของเดิมจะเป็นสีดำกำมะหยี่ เราก็จัดการเปลี่ยนเป็น เบาะหนังสีขาวครับผม สีครีม เพื่อให้ดูคลาสสิกนิดนึง กับรถ สีฟ้าครับผม นี่นะครับ ภายในก็ตามแบบฉบับรถซิตี้คาร์ครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก กระทัดรัดนั่งสี่ก็ไม่อึดอัดครับตัวนี้ นะครับ มาดูตัวห้องโดยสารกัน ก็อุปกรณ์มาตรฐานแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบ แอร์แบ็กนะครับ ที่พวงมาลัยอีกหนึ่งใบครับผม ระบบแอร์ก็เป็น แอร์หมุนครับผมตัวนี้ โตโยต้าแต่รุ่นนี้จะเป็นแอร์หมุนเลยนะครับ 3 ปุ่ม เครื่องระบบเครื่องเสียงนี่ก็คือ CD ครับผม ออกแบบมาลงตัวมากครับผม มาดูเลขไมล์รถคันนี้กันครับ นี่นะครับ เลขไมล์รถคันนี้ ออกไป 70,532 กิโลเมตรครับ สำหรับรถปี 07 ก็ไม่เยอะนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยครับผม รถซื้อมาต้องใช้ครับ ถ้าจะไม่ขับเลยนี่ก็ไม่ใช่รถแล้วครับ ต้องซื้อมาใช้งานครับ แผงหลังคาก็ยังเป็น กำมะหยี่ครับ ผสม ครับผม สีเทาครับผม นี่ครับบังแดดสภาพสวยใช้งาน นะครับ ปุ่มฝั่งนี้ก็จะเป็น ควบคุม อันนี้จะเป็นควบคุมกระจกไฟฟ้าและพับได้ครับผม ส่วนตัวนี้คือไฟไหม้ครับผม เป็น สีของไฟหน้าปัดครับผม เข้มเอาสว่างเอาทึบแล้วแต่ชอบครับตัวนี้ ครับผม อุปกรณ์ข้างประตูอิเล็กทรอนิกส์ก็อุปกรณ์ปกติครับผม กระจกไฟฟ้า4บานล็อกประตูล็อกกระจกครับป้องกันเด็กครับตรงนี้ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนิดนึงตรงนี้ไว้วางแก้วน้ำได้มี2ฝั่งครับผม ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้อีกจุดหนึ่งครับตรงนี้ ข้างล่างนี่ก็ใส่ของจุกจิกได้นิดหน่อยครับตรงนี้ไม่เยอะครับแต่ก็ใส่ได้ คุณผู้หญิงเขาจะชอบพวกนี้ ตรงกลางก็โอเคครับผม ระบบเกียร์ ออโตเมติก 4 สปีดหัวเป็นหุ้มหนังแท้มาให้ครับผม การตัดเย็บนี่สวยงามมากครับผม ดูด้านหลังกันนะครับ ภายในสี ขาวครีม ให้ความรู้สึกดู สว่างมากครับรถคันนี้ ดูดีมีชาติตระกูลครับผม ประตูที่5มาดูกัน นี่ครับ โอเคเลยประตูที่5ส่วนตัวบอดี้เนี่ย 100% ครับผมเดิมๆดูได้ครับผม อาจจะดูเล็กแต่พิษส่งไม่เล็กนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ประหยัดน้ำมันเป็นเลิศครับผม เดี๋ยวจะมาดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับ Eco ตัวแรงของตระกูลโตโยต้าครับผม ไฟหน้าโคมใหญ่ ให้ความสว่างยามค่ำคืนครับผม ห้องเครื่องตัวนี้ก็มาในรูปแบบของระบบ ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับระบบวาล์วแปรผัน VVTi ครับผม ระบบควบคุม ระบบเบรกนะครับนี่ครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นครับเพราะอยู่ลึก นี่ครับผม ระบบกล่องเบรก ABS ครับผม ห้องเครื่องเดิมๆรถไม่มีอุบัติเหตุครับรถเดิมๆไม่มีชน ดูได้ครับผม น็อตเดิมๆมาจากโรงงานยังอยู่ครบหมดทุกอย่างครับเป็นอาร์คสติกเกอร์นี่ครับผม ถ้าชนมาอย่างแรกที่ต้องแกะเลยสติกเกอร์ ยังอยู่ครบครับ ประหยัดน้ำมันไหมรุ่นนี้ ประหยัดรถตลาดยอดนิยม ขับในเมืองก็อยู่ประมาณ 14 นะครับผมถ้าออกนอกเมืองก็ต้องมี 16 ขึ้นแน่นอน ครับผมรุ่นนี้ สีสันสวยงามน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งสำหรับ Yaris ตัว S Limited ตัวนี้ครับผม ลองเข้ามาดูมาลองขับได้ครับผม ติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ